ครับได้ โอเคครับ
โอเคฮะ
หนูนายหนูนายหนูนายครับ
สวัสดีค่ะนายท่านมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อ๋อ นวดกระปูให้หน่อยได้ไหมครับ นวดกระปูให้หน่อยได้ไหม
ถ้าในท่านสั่งแล้วก็ต้องทำสินะคะเข้าใจแล้วค่ะ
ได้ครับก้มเลยก้มเลยก้มเลย
ตัวหลักดีกว่ายินดีรู้จักครับผมวันพุธผู้บริหารคูเวชไทยแลนด์คอมมูนิตี้กันปัจจุบันนี้ครับ
โอเคผม add เพื่อนได้ป่ะเนี่ยถ้าเป็นผู้บริหาร VRChat Thailand
ว้าว ได้ครับ อย่าลืมเข้าไปเป็นเฟซบุ๊กนะครับ เราเปิดพื้นที่ให้พวกท่านได้ไป
แชร์คลิปได้
ช่องของท่านด้วยปี
ว้าว น้องอะไรวะเนี่ยพี่จำชื่อไม่ได้แล้ว
ขอบคุณนะครับที่ร่วมขับเคลื่อนสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผมหวังว่า คลิปใน channel ของคุณจะช่วยสร้างสังคมไทยให้แข็งแรงขึ้น
ผมอันนี้ผมไม่รับปากเลยครับส่วนใหญ่คอนเทนต์ผมจะเป็นพวกมอสาวมากกว่าครับ ที่พื้นนี่คืออะไรครับเนี่ย security security
Security ค่ะ เราเป็น secure ร้านนี้
อ๋อ แต่ผมอยากเป็น security ในใจคุณนะครับ คุมที่ว่านี่คืออะไรครับ คุมแบบไหน คุมแบบไหน
ก็คุณบอกว่าจะเป็น security ในใจเราไง แบบคือคุณจะมาทำอะไรอะมาควบคุมเราเหรอ
เปล่าครับ ครับ เป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
เป็นแบบอารักขาหน่วยอารักขาองครักษ์อะไรอย่างเงี้ย
อารักเราเหรอ ไหวเหรอ
ผมไม่รู้จะตอบยังไงอะ ผมไม่รู้จะตอบยังไง เอาไว้ว่า เดี๋ยวผมเข้าเวอร์ก่อนนะ เดี๋ยว ผมว่าคนเพื่อนที่
ชื่ออะไรครับ
เพื่อนคนนั้นเขาชื่อว่า I love you
I love you หรอ
ไม่ผมหมายถึงผม I love you คุณเนี่ย
อย่างนั้นก็ I love you too ครับ
โอเคผมเขิน เพื่อนผมชื่อว่าปอครับ
ชอบหมีไหมครับ
ชอบครับชอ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 บ ชอบหมีไม่มีขน ผมชอบหมีไม่มีขน
หมีไม่มีขน
ใช่ผมชอบหมีไม่มีขน
หมีไม่มีขน
แคปหมีแคป จุดจุดจุดมาให้ดูหน่อย
อ๋อ แคปหมีแคปอ๋อ ห่านไม่มีห่านไม่มีทั้งสองอย่าง ห่านไม่มีหมีไม่มีหนู
เราคงได้ใช้ธบาร่วมกัน
จำได้
นั่นเราไม่จะไปไหนเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวไปแล้วนะ
ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
หรอตกใจหมดเลยนึกว่าจะไปจากหัวใจพี่ซะแล้ว
อุ๊ยอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับเอ้ยแต่เมื่อกี้เรา add ไปสองอย่างเลยนะ คุณมี
แอดอะไรไปเหรอคะ
add ทั้งเพื่อน add ทั้งแฟนอะแต่คุณกดรับแต่เพื่อน
เอ้ย
สวัสดีสวัสดีคุณหมี โอ้ผมเจอคุณเป็นล้านรอบแล้ว ผม add เพื่อนคุณได้ไหมเนี่ย คุณหมี ผมเจอคุณเป็นล้านรอบแล้ว add เพื่อนคุณได้ไหม
แล้วแต่
ผม add ละกันผมต้าครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยสวยก็เก่าเลยนะเนี่ย
ว้าว
ตาเหลือกชนะเรา
อ๋อ ผมไม่ได้ดูกระจก
นานนะ
เมื่อกี้ตาเหลือกเหรอ
เมื่อกี้ตาเหลือกเลย
ผมไม่ได้ดูกระจกขอโทษ
ไม่ได้คุยอ่ะ
คือผมไม่อยากจะพูดนะตัวจริงผมหล่อมาก
โห เปิดวาร์ปไหม
คือแบบ
จะเปิดวาร์ปไหม
คือแบบ เออไม่ได้ดิเดี๋ยวคุณเอาไปตั้งคอนเทนต์คุณไม่ได้ เดี๋ยวช่องคุณไม่หรอก
เขา ผมไปเจอเขาเวอร์ไหนเขาก็คุยเขาก็มีเพื่อนต่างประเทศตลอดเลย คนนี้อ่ะ ลูกครึ่งบ้างฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยผมเจอเขาในเวอร์พวกนั้น เวอร์ไทยก็เจอบ่อย จนผมเห็นเขาบ่อยจนผมต้อง add เพื่อนเขาเลยอ่ะ <laughs> ผมเห็นเขาบ่อยจัด ทุกที่ที่มีสาวเสียงสาวน่ารักอ่ะจะมีเขาโผล่ไปทุกที่เลย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงจริงจริง คนก่อนหน้านี้ก็ คนก่อนหน้านี้ก็เป็นโกโก้ที่เป็นลูกครึ่งแล้วก็ บาลานี่ที่เป็นสาวเชียงใหม่ มีแต่คนเสียงน่ารักทั้งนั้นอ่ะ ผมเจอคุณหมีตลอดเลยทุกเวอร์เลยที่มีเสียงสาวเสียงน่ารัก จริง จริงจริงอันนี้พูดจริง น้องพิมพ์ชอบป่าหรือชอบเขา หรือว่าชอบเรา มุกเสี่ยว
อีปะ
อะไรนะ
เราไปเล่นตอบคำถาม
สวัสดีครับ เอา
นี่คุณสามารถสั่ง ไอติมได้เลยนะ คุณบาริต้าคนนี้จะเสิร์ฟให้
เอาทุกสีครับ เอาทุกสีเลย
คุณอยากได้ทุกสีเลยเหรอ
ใช่ครับ อยากได้เป็นฮาเลมอะครับ
ล่าสุดจะเอาไอติมไปฮาเลมบัต
<laughs> ไอ้รู้ไหมนี่มันคืออะไร อันนี้มันคือโค้กแข็งป่วย อันนี้คือโค้กแข็งป่วย
มันคือโค้ก
มันคือโค้กแข็งป่วยครับ
ว้าวไอ้เหี้ยนี่โรคจิต
ไอรู้หรือเปล่า ไอรู้หรือเปล่ามันคืออะไร โค้กแข็งป่วย ครับได้ได้โอเคครับ
โอเคฮะ
หนูนายหนูนายหนูนายครับ
สวัสดีค่ะนายท่านมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อ๋อ นวดกระปูให้หน่อยได้ไหมครับ นวดกระปูให้หน่อยได้ไหม
ถ้าในท่านสั่งแล้วก็ต้องทำสินะคะเข้าใจแล้วค่ะ
ได้ครับ ก้มเลยก้มเลยก้มเลย เดี๋ยวรอดู
เครียดมากไม่เคยรู้สึกเครียดเท่านี้เลย
เดี๋ยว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 
คนละกล่องแล้วล่ะคนละกล่อง
กล่องเดียวกันครับ กล่องเดียวกันผมจำได้ ผมไปซื้อเซเว่นมาเมื่อกี้แล้วผมก็วางไว้ในบ้านหลังนี้ แล้วคุณก็เอาไปทิ้ง แล้วคืนนี้ผมจะกินนมยังไงอ่ะ วันนี้ขอกินนมคุณแทนละกัน ไม่แปลกครับไม่แปลก ไม่แปลกหรอกที่รัก
จะเป็นคนแบบนี้นะเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่การแสดงครับผม ผมเป็นดารา ผมเป็นดาราเกาหลีเป็นแค่การแสดง เอออย่าไปเชื่อสองคนนี้นะครับ สองคนนี้เขาชอบบูบี้ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
อีว่ะ
ต้องออกมา
อุ้ยสีอยู่โรงแรมเดี๋ยวบอไปสีอยู่โรงแรมเดี๋ยวบอ
ไปเบิร์ดมาดูดก็ได้
โอ้ยว่าใส่ถุงว่าใส่ถุงดิ
What do you expect?
ก็ได้เด้อแล้วติดเอดบ่หูนั่นเด้อ
หมายถึงเราเหรอ หรือหมายถึงเธอติด หมายถึงเราติดหรือเธอติด อ๋อ ภาษาลูมาจากคุกเหรอ
จุดวันนู้นมา
ภาษาลูมาจากคุกเหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่สมัยนี้ก็เป็นภาษาของกันเลย
Okay.
เป็นภาษาที่ใช้นินทาคนอื่นกัน
อ๋อ
ใช้ได้หลายประเภทอยู่ที่คนใช้
ก็อย่างนี้ก็
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงเขามีภาษาลูแล้วอะมีวิชาภาษาลูอะไรเงี้ย แต่ของเรานี่มีวิชาแทงรูนะ
ไปกับเราได้นะ เราจะเป็นหนูทดลองให้
คนนี้ก็ของจริงว่ะ คนนี้ก็ของจริงว่ะ
เออ
เฮ้ย
จริงอย่ามาเรียกดิ
ของจริงว่ะ
ตึงสุดแล้ว
ถุย
ตึงสุดในนี้
ผมจะใช้ตัวนี้นะ
โอ้ไม่นะตายหมดเลย
โอ้ไม่นะเราตายกันหมดแน่เลย เราจะตาย ตายกันหมดแน่
เหมือนทั้งคู่อ่ะตกคนไหนในคนลองบรรยายความน่ารักของผมให้หน่อยเป็นภาษาเมื่อกี้ภาษาไอเสียงภาคเมื่อกี้
เสียงบ้าสุดยังอ่ะ
ใช่ใช่
คนมันสวยทั้งหล่อ และน่าเกลียด
สวยหล่อน่าเกลียดได้ คุณแม่กิวครับคุณแม่กิว คุณแม่กิวครับ คุณแม่กิวครับ
นี่ครับนี่ครับตามผมนี่ครับ
อัน
ตามกับผม
นี้มันเหมือนขีปนาวุธที่อยู่ในกางเกงในผมเลยอ่ะ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม นายก็รู้นะคือปืนใหญ่อีโอต่ออาทาง
ตามผมมาครับตามผมมา ตัดตัดตัด ตัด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 เออ อ้าว กรุณาอย่าเรียกชื่อนะนะครับ
ยินดีต้อนรับอยู่อ่ะ
อุ้ยน้องน่ารัก
อุ้ยเหี้ย พ่อมึง